บอกว่าอย่าทิ้งธรรมะ อย่าทิ้งศาสนา เพราะคนที่เข้ามาบวชหากินกับผ้าเหลืองบางคนนะครับ พุทธศาสนาไม่เคยสอนให้หลงตัวบุคคล ให้ยึดตัวบุคคลนะครับ แต่สอนให้รู้เท่าทันกิเลสในใจของเราเองนะครับ ดูจิตดูใจของเราเอง คนบางคนทำผิดในคราบศาสนา นั้นไม่ใช่ความผิดของพระธรรมนะครับ ไม่ใช่ความผิดของศาสนานะครับ แต่เป็นสันดานของเขาครับที่ขจัดไม่หมดครับ คือหลงในรูปรสกลิ่นเสียง ยังยึดติดกิเลสอยู่ มีอัตตาอยู่นะครับ มันก็เป็นความผิดของเราด้วยนะครับ ที่เราไปส่งเสริมให้เงินให้รถ ให้ความสะดวกสบายครับ จนเขาลืมหน้าที่ของเอ่อพระภิกษุสงฆ์ที่เข้ามาสืบต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นงานที่เขาจะต้องทำ เขาไปทำงานทางโลกแทนนะครับ ทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะครับ จงเป็นแสงสว่างของตนเอง อย่าเอาความมืดของใครมาดับศรัทธาในใจเรานะครับ ตื่นรู้ในธรรมอย่าหลงคนผิด พุทธะอยู่ที่ใจนะครับ